สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับ สวัสดีคนแรกครับผม เป็นไงพี่ดีใจไหม
โอ้ย ใครจะบ่ดีใจเนาะได้บ้านทั้งหลังเนาะ
เหรอ
เออ
ตื่นเต้นไหม
โอ้ย
มองไกลเห็นอันนั้นชนะแต่พี่
มองไกลๆเห็นเลยว่าฮะ
นี่นี่นี่ น้าแต่มาหมดนะ
แต่มานะแต่มา
ไปหาน้าแต่ก่อนนะ ไปถามน้าแต่ไหมว่าบ้านบ้านสวยไหม
ใช่ไปหาเลย
ไปถามยังพี่ไปถามยัง
ถามแล้วเจ้าไปเลยนะแต่อนุญาตถ่ายโลดอืม
นะฮะน้าแต่ก็มาด้วยนะครับผม
อ่า ไอ
น้าแต่สวัสดีครับ
เอ่อ ครับผม
ต้องกว้างมันไม่ได้เนาะ
ไอ
นะฮะนี่เลยน้าแต่ก็มาน้าแต่
ฮะ
สวนยางเขาเด้เนาะ
เป็นไงครับบ้านบ้านงามไหมครับ
สวย
สวยอยู่เนาะ
อยากได้อยู่แต่ว่ามัน มันเอาเข้าไปนั้นไม่ได้
อ๋อมันลึกอ้าวแต่บ้านน้าแต่กับชิแล้วแล้วมั้งครับ
ยัง
อ้าวยังบ่แล้วบ่ครับ
ยังบ่แล้ว
อ๋อ
ยังอีก
ของนาแต่มันเป็นสวนยางมันเข้าไปบ่ได้ดอก
เข้าไปบ่ได้
อ๋อ
เออบ่ได้
ถ้าอยากได้แบบนี้ไม่ได้
อันนี้ขนาดขนาดเอาเขามาขึ้นยังยากนะครับนี่
ยาก
กว่าจะเข้ามาได้นะนี่
คือมัน คนขับต้องคนขับต้องเซียนเด้เพราะว่าเขาแบก
เหรอ
แบกไอ้วัตถุสิ่งของที่มัน
ครับ
มันมันขันน็อตขันตะปูตอกตะปูเนาะคันขามแฮมันโยกมันจะมันจะพังเลยเดะ
แม่นๆๆๆ เดินทางเบิดมื้อเขาก็ได้
แต่ว่า เดี๋ยวจะหาที่เหมาะๆอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาที่เหมาะๆซื้อไว้อยู่
อ๋อ
อาเอาไว้ให้เมียน้อยอยู่
อันนี้บ่เกี่ยวเด้อ
ครับผมช่างพงนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะเอาแล้วนะแต่
อาเพราะว่า อา
บ่เกี่ยวเด้อ
อะไรนะ พูดอะไรเมื่อกี้นี่
เพราะว่าเราไปดีลกับโรงบาลไว้แล้ว
อ๋อ
ถ้าเกิดหัวแตก
ที่ยักหลังไงเมียน้อยอยู่
ถ้าเกิดว่าข้อยหัวแตกมานี่
อา
ให้มาดูแลข้อยด่วน
โอ้โห
ก็สิไปคุยไว้อยู่โรงบาลจักผู้หนึ่ง
อา
อืม
อา
นะครับ
เดี๋ยวตั้งใจว่าให้ได้จัก10คน
ตอนนี้ช่างก็กำลังจะเตรียมนะครับผม
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นพยาบาลผู้หนึ่งอั่นนั่นเป็นหยังก็ไอ้
นะครับวิว วิวก็มีหมอกลงมาเรื่อยครับ ตอนนี้หมอกลงนะครับตอนนี้ก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะครับใช้เครื่องปั่นไฟนะครับผมนะครับก็นี่เลย
เข้าใจบ่
ยา
เออเรื่องอาจริงนะ
พี่ พี่ต้องนั่งแบบนี้ นั่ง ตรงนี้ไหมตรงเนี้ยเอาเอาเอา
เบียร์อย่าหาทำเบียร์อย่า
เอา
ใต้ถุนไว้นั่ง
หาทำ
อะไรพี่
เล่นแม่จ้าใต้ถุนไว้นั่งเล่นจ้า
อย่าหาทำ
ทำไมอะ
สำบายดี
ฮะ ทุกวันนี้มันก็เขาก็ว่าเป็นคิงคองไฟอยู่แล้ว
ใต้ถุนไว้นั่ง
ตอนนี้เรา
ฮะ
เราเอากล้องมาส่องกันนะเนี่ย
จะเห็น วิวภูเขาอย่าง
ฮะเอากล้องมาส่องกันแล้ว
ชัดเจน
เหมือนมาถ่ายกันเองไหม
ส่องทำไม เออ นู่นถ่ายบ้านนู่น
มาถ่ายมาดีกว่านะ
ไปถามนาแตที่ความรู้สึกนาแตอยากซื้อมานานแล้ว
น้าแต่ก็อยากได้นะฮะน้าแต่ชมใกล้ๆแต่ก็อยากได้ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ มาชมเอา นะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะฮะวันนี้น้าแตก็มาชมด้วยนะครับนะฮะมาให้กำลังใจนะพี่นัทนะครับนะฮะบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดีนะครับผมอากาศดี ไปดูกันว่าเขาจะเอาอะไรลงนะครับ พูดแบบเร็ว พูดแบบเร็ว
กล้ามากล้า
เนาะ
แต่เรื่องนี้สวย ข้างหลังเห็นไหมข้างหลังมันมีมันมีหมอก
โอเค
แล้วเราไปดูมันมีหน้าต่างก่อนอันนี้มีหน้าต่าง
อันนี้ช่างก็ขุดหลุมนะครับผมขุดหลุมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมด้วยนะครับผมนี่จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ。